จากไพ่ทั้ง 5 ใบที่ปรากฏตรงหน้า ดิฉันสัมผัสได้ถึงเรื่องราวการเงินที่ลึกซึ้ง และมีพลังอย่างยิ่งค่ะ รากฐานของปัญหา ไพ่ใบแรก Eight of Swords เผยให้เห็นถึงความรู้สึกกดดัน และถูกจำกัดที่คุณอาจกำลังเผชิญอยู่ รากฐานของปัญหาทางการเงินของคุณ อาจไม่ได้อยู่ที่การขาดแคลนทรัพยากรโดยตรง แต่เป็นการติดอยู่ในกับดักทางความคิด ความกังวล ความกลัว หรือความเชื่อบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ถูกมัดมือชก ไม่สามารถมองเห็นทางออก หรือไม่กล้าที่จะลงมือทำสิ่งใด ๆ ได้อย่างเต็มที่ มันคือการสร้างคุกแห่งความกังวลใจขึ้นมาเองภายในจิตใจของคุณทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและไร้ทางออก สถานการณ์ปัจจุบัน แต่ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพราะไพ่ใบที่ 2 Six of Swords ชี้ให้เห็นว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเคลื่อนย้ายออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้นแล้ว คุณกำลังค่อยๆ พาตัวเองออกจากความวุ่นวาย ความสับสน หรือช่วงเวลาที่ตึงเครียดทางการเงิน มุ่งหน้าสู่ผืนน้ำที่สงบกว่า และอนาคตที่แจ่มใสกว่า การเดินทางครั้งนี้อาจต้องใช้ความพยายาม ต้องมีการปล่อยวางสิ่งเก่าๆ หรือความเชื่อบางอย่างทิ้งไป แต่มันคือการเดินทางที่ถูกต้อง และกำลังนำพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง แนวโน้มในอนาคต อนาคตทางการเงินของคุณนั้นสดใสอย่างยิ่งค่ะ ไพ่ Queen of Pentacles และ Ten of Pentacles ที่ปรากฏขึ้นมาคู่กันเป็นสัญญาณที่ยอดเยี่ยม Queen of Pentacles บอกว่าในไม่ช้านี้ คุณจะกลายเป็นผู้ที่มั่นคง มีความสามารถในการจัดการการเงินได้อย่างชาญฉลาด มีความเป็นผู้ใหญ่ทางการเงิน ที่สามารถสร้างและดูแลความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน คุณจะมีความเข้าใจในคุณค่าของเงิน และการลงทุนที่มั่นคง เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับชีวิตของคุณ และต่อเนื่องด้วย Ten of Pentacles ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนจุดสูงสุดของความสำเร็จทางการเงิน มันบ่งบอกถึงความมั่งคั่งที่ยั่งยืน การสร้างมรดก หรือความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ที่คุณจะสามารถแบ่งปันกับครอบครัว และคนที่คุณรักได้ นี่คือภาพของความอุดมสมบูรณ์ ความสุข และความสงบสุขที่มาพร้อมกับฐานะทางการเงินที่มั่นคงอย่างแท้จริง คำแนะนำสำหรับไพ่ใบสุดท้าย Justice นี่คือคำแนะนำที่สำคัญที่สุดค่ะ เพื่อให้การเดินทางทางการเงินของคุณดำเนินไปอย่างราบรื่น และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คุณจะต้องดำเนินการทุกอย่างด้วยความยุติธรรม ความซื่อสัตย์และความราบคอบ คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนตัดสินใจเรื่องการเงินทุกครั้ง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ คุณต้องรับผิดชอบต่อการกระทำและการตัดสินใจของตนเองอย่างเต็มที่ หากมีข้อตกลงหรือประเด็นที่ยังค้างคาอยู่ ไพ่ใบนี้แนะนำให้จัดการให้ถูกต้องและเป็นธรรม ทุกสิ่งที่คุณกระทำด้วยความสุจริตและสมดุล จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยุติธรรมและดีงามสำหรับคุณเสมอ บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวทางการเงินของคุณ เริ่มต้นด้วยความรู้สึกคับข้องใจ แต่คุณได้เริ่มต้นการเดินทางเพื่อปลดปล่อยตัวเองแล้ว อนาคตที่รอคุณอยู่นั้นเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง เพียงแค่คุณยังคงรักษาความสมดุล ความซื่อสัตย์และความราบคอบในการจัดการการเงินของคุณ คุณจะสามารถสร้างรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืน ไม่เพียงเพื่อตัวคุณเอง แต่ยังส่งต่อให้กับคนรอบข้างที่คุณรักอีกด้วย จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และก้าวเดินต่อไปด้วยใจที่มั่นคงนะคะ